สวัสดีช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง หลังจากซ้อมร้องเพลงนะคะ พักเบรกทานข้าวตอนเที่ยงค่ะพี่น้อง บ่เที่ยงนี่พี่น้อง มันบ่ายแล้วมื้อนี้ น้องชูใจ แล้วก็มานะนั่งกินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้เว้านัวหัวม่วน
สองสามมื้อมันเสียลมณ์บ่ดีจักหน่อย เพราะว่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาต้องใช้อันมือคนเดียวมา
แม่แม่
มันจังแซ่บเลยลูก
แม่แม่ถามหาน้องมานะบักคักเลย กล่องค่ะพี่น้องพี่ อาจู แล้วก็นี่ค่ะไปช่องเพิ่น ซ้อมแล้วล่ะบ่ ได้ร้องเพลงใดปีนี้ เอาเพิ่นบ่ให้บอกเด้ โอ้ เพิ่นเจยังไม่ให้บอก อุบอิบไว้ก่อน 23 เด้อพี่น้อง 23 ยังสิเซอร์ไพรส์แบบอาจูจะร้องเพลงไหนแล้วก็เป็นร้องเพลงใดเนาะค่ะเนาะ สุดหล่อของเรานะครับ เออ กินข้าวละไป พากันมาหากินข้าวพี่น้อง จ้า อันนี้พี่น้องนะคะเนาะ
สำหรับที่เอาไว้
อยากกินข้าวพี่น้อง เป็นไงซ้อมร้องเพลงอ่ะ วันนี้น่ะ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วกัน
เป็นจังใดดี เออ นี่ล่ะเห็น พี่เห็นพ่อจูไปยืนคุ้มมาหละก็ว่าเป็นจังใดความรู้สึกตื่นเต้นอยู่เนาะ แต่ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็พี่ชิน เรามืออาชีพ มืออาชีพอยู่แล้วพี่น้อง
น้องชูใจ
น้องชูใจ เออ
กินไหม
นี่แหละพี่น้อง ลูกชิ้นผู้จัดการฮาร์ทบีทมันก็เฮ็ดใส่จานบักดีหนึ่ง โอ้ป้าด น้ำจิ้มแหม จะใส่หลายค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งมาเด้อ ไปว่าทานข้าว มาทานข้าวกับชูใจกับน้องมานะด้วยกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศพักเบรก <laughs> ยังว่าติดตำบักหุ่งอยู่นี่ นี่น้องมานะนะคะพี่น้อง มานะ เป็นไงร้องเพลง ซ้อมร้องเพลงวันแรก
ได้
แม่แม่ถามหาว่าน้องมานะไปซ้อมร้องเพลงหรือยัง ว่าซั่น แต่บอกว่าน้องมานะไปซ้อมร้องเพลงแล้ว
มีที่ทักหาเหรอ
อะไรนะ
มีที่ทักหาใช่ไหม มีที่ทักหาเหรอ
ไม่ไม่ อยู่ในไลฟ์สดผู้จัดการ ใช่ ก็เลย เพิ่นก็เลยว่าน้องมานะไปซ้อมร้องเพลงไปเนาะ ตื่นก็เลยว่าตื่นแล้ว ก็ประมาณนี้นะ ก็คือก็บ่สามารถเป็นไปไล่ได้ เพราะว่าเพิ่นอุบอิบเนาะ รอวันที่ 23 ว่าน้องมานะจะร้องเพลงอะไรพี่น้อง แม่นค่ะ
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่ครับ
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ค่ะ แม่นจ้ะ แต่พี่น้องนี่ กิน แกะเพลงต่อใช่ไหม กินข้าวหรือยังล่ะ อ๋อ กินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง นี่น้องเพิ่นกินข้าวแล้ว บ่ต้องห่วงจ้ะพี่น้อง ของหวานเลยเหรอเด้ <laughs> ของหวานเลยเหรอเด้ ของหวานเลยเหรอเด้สันเด้ เป็นอะไรปวดฟันเหรอ
อ๋อมันติดฟัน
โอ้อาหารติดฟัน โอเค นี่พี่น้องค่ะ เขาก็มาถามนะคะน้องถามว่าน้องเป็นยังไง หลังจากการร้องเพลงซ้อมเพลงพี่น้องผ่านไปด้วยดีเนาะ บ่ตื่นเต้นตัวพอบอสโจไปยืนคุมบ่ตื่นเต้นปานใด <laughs> มืออาชีพเฮามืออาชีพอยู่แล้วเฮ็ดได้เฮาสู้ได้ เฮาพร้อมฝึกฝนเนาะจ้า <laughs> ค่ะพี่น้องก็ปล่อยให้น้องพักผ่อนกันเนาะ อ่ะขอรูปหนึ่งรูปจ้า ขอบคุณค่ะค่ะ พักผ่อนก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้จอนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ